แดดร้อนมากเลยจ้ะพี่น้อง บักหุ่งก็อยากงามงามจ้ะ เพราะว่า ถือฝนนี่อลาดอลาดกันเลยพี่น้อง ว้ายพากันคิดแล้วเขาก็ได้อาย พอดีกุญแจรถเขาก็ไปเห็นบักโลจักบ่ทิ่มไส บักอือกำลังงามจ้ะพี่น้องขอบคุณพี่น้องเฮาเด้อจ้าที่เข้ามาให้กำลังใจแม่เจี๊ยบก่อนอื่นก็กราบขอบพระคุณพี่น้องเฮาแล้วก็สวัสดีก่อนเด้อจ้า บักอือกำลังงามพี่น้องฟักทอง บ่ได้ปลูกหยังเลยจ้ะพี่น้องช่วงนี้ คือ พยายามเอาให้มันรอดในฤกะหน้าแล้ง น้ำบ่พอนะจ้ะพี่น้องเนาะ จะเน้นต้นบักฮุ่งจ้ะพี่น้องแม่เฮาก็สิปลูกบักฮุ่ง ช่วงนี้ก็อาจสิเห็นหญ้าจ้ะพี่น้องหญ้าหลาย คือปล่อยเขาขึ้นเลยจ้ะพี่น้อง นี่ผักอีตู่อยู่สวนเฮานะจ้ะอืม เสียงกลองยางเข้าบ่น้อเข้าบ่น้อเข้าบ่น้อ อืมเพิ่นแห่กันจ้ะพี่น้องนี่ งามแต่ผักอีตู่บ่ได้ปลูกผักหยังเลยจ้ะช่วงนี้คือปล่อยให้หญ้าเขาขึ้นเลยเนาะ เดี๋ยวแม่เจี๊ยบก็สิอัปเดตเรื่อยๆจ้าเพราะว่าช่วงนี้บ่ได้ปลูกหยังอีหลีจ้ะพี่น้อง บ่ได้ปลูกเลยคือพยายามรักษาหน้าดินไว้ก่อนบรรยากาศแล้งแล้งจ้ะพี่น้องอยู่ในสวนแล้งคัก เอามาฟังทางพี่พี่น้องเบิ่งตะไคร้ของแม่เฮาเนาะ ตะไคร้ก็งามดีอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเพิ่นก็สงสัยเพิ่นจะมักหน้าแล้งหรือว่ามักดินทรายก็บ่รู้เนาะแต่ว่าก็ก็การก็บ่ปานใด นี่ก็เป็นบางหม้องที่แม่เฮาเสียหญ้าออกนะจ้ะ เดี๋ยวนี้แม่เฮาก็สิเน้นแต่ว่า คือว่าแบบ อันที่เอาแต่สำคัญน่ะจ้ะพี่น้องนี่ล่ะบรรยากาศยามมื้อแลงบ้านเฮาเนาะ นี่เบิ่งหญ้าเต็มเลยจ้ะพี่น้อง